คดีที่จบเพราะความฝัน เป็นเรื่องจริงหรอ คดีซึ่งเกี่ยวกับโรงนาแดงของตระกูลคอเดอร์ กับสมุดหนังที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์มอยส์ฮอลล์เมืองบิลรีเซนต์เอ็ดมันด์ที่พูดถึงนี้คืออะไร แอดจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปถึงประมาณเกือบ 200 ปีที่แล้ว ในยุคคริสตศตวรรษที่ 19 ณ ประเทศอังกฤษ เมืองผู้ดีที่เรารู้จัก ณ หมู่บ้านโพลสเตดหญิงสาวในหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อมาเรียมาเทน นัดพบกับแฟนหนุ่มวิลเลียมคอเดอร์ที่โรงนาแดงในฟาร์มของตระกูลคอเดอร์ เพื่อหนีไปเริ่มชีวิตใหม่ แต่นั่นกลับเป็นวันสุดท้ายที่โลกได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของมาเรีย เธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่มีใครล่วงรู้ถึงชะตาชีวิต เกือบ1 ปีผ่านไปแม่เลี้ยงของมาเรียเริ่มฝันประหลาดจนทำให้พ่อของมาเรียต้องลงมือขุดดินเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง มาเรียมาเทนหญิงสาววัย 24 ปียังไม่แต่งงาน เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อโพลสเตดมณฑลซัฟโฟล์กประเทศอังกฤษ ร่วมกับพ่อซึ่งมีอาชีพจับตุ่น แม่เลี้ยง น้องสาว และลูกชายของเธอ ชื่อโทมัสเฮนรี่มาเทน ชีวิตของเธอนั้นไม่แตกต่างจากหญิงสาวทั่วๆไปในยุคนั้น ก็คือหญิงสาวชนชั้นแรงงานที่ใฝ่ฝันจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ร่วมกับสามีดีๆสักคนที่ดูแลเธอและลูกได้ มาเรียเริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับโทมัสคอเดอร์ ลูกชายคนรองของตระกูลคอเดอร์ ครอบครัวชาวนาฐานะดี แต่ความลับก็แตกเมื่อเธอตั้งท้องและคลอดลูกคนแรกออกมา ซึ่งลาโลกไปไม่นานหลังจากคลอด ส่วนโทมัสพ่อของเด็กจมน้ำเสียชีวิตในหมู่บ้าน ไม่นานนะครับ เธอก็ได้มอบหัวใจให้ปีเตอร์เมฮิลชายหนุ่มจากครอบครัวมีอันจะกินญาติสนิทของครอบครัวคอเดอร์ เธอตั้งท้องอีกครั้งและให้กำเนิดโทมัสเฮนรี่มาเทน ด้วยความที่ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน เด็กที่เกิดมาจึงอยู่ในสถานะลูกนอกสมรส โดยได้รับเงินส่งเสียจากปีเตอร์จำนวน 5 ปอนด์ทุกๆ 3 เดือน มีบันทึกนะครับว่าเหตุการณ์ต่างๆที่วุ่นวายในครอบครัวมาเทนทำให้มาเรียเป็นหญิงสาวที่โหยหาความรักมากกว่าคนปกติ และหวังอย่างยิ่งที่จะพบเจอกับอัศวินขี่ม้าขาว ที่พร้อมจะพาเธอออกไปเจอโลกที่สวยงามกว่านี้ ขณะเดียวกันครอบครัวคอเดอร์ก็เผชิญกับเคราะห์กรรมที่หนักพอกัน จอห์นคอเดอร์หัวหน้าครอบครัวลาโลกไปกระทันหัน ทิ้งภรรยาและลูก 6 คนให้ดูแลฟาร์มขนาด 300 เอเคอร์ หลังจากโทมัสคอเดอร์ลูกชายคนรองจมน้ำเสียชีวิตกระทันหัน น้องชายอีก2คนคือเจมส์และจอห์นก็ลาโลกไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เหลือเพียงวิลเลียมคอเดอร์ลูกชายคนเดียวของบ้านทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวรับภาระทั้งหมดของที่บ้าน วิลเลียมคอเดอร์คนนี้นะครับเป็นที่เลื่องลือในเรื่องปิ้งย่างจนได้รับฉายาจากคนในหมู่บ้านว่าฟ็อกซี่ซึ่งหมายถึงคนหล่อเจ้าเล่ห์แน่นอนว่ามาเรียมาเทนก็เป็นเป้าหมายของหนุ่มผู้มากคารมผู้นี้ เขานะครับเริ่มมีความสัมพันธ์ลับๆกับมาเรียและลงเอยด้วยการตั้งท้องอีกครั้ง เมื่อคลอดออกมาไม่กี่สัปดาห์เด็กก็ลาโลกไป เธอนะครับก็ฝังลูกคนนี้ไว้ที่ทุ่งนาแห่งหนึ่งนอกเมืองซัดบิวรี ด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของมาเรีย วิลเลียมเลยชวนเธอหนีไปยังเมืองอิปสวิช เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะสามีภรรยาที่นั่น โดยจุดนัดพบคือโรงนาแดงในฟาร์มของครอบครัวคอเดอร์ ทั้งคู่พบกันในปี 1827 ซึ่งวันนั้นเป็นวันสุดท้ายที่มีคนพบเห็นเธอ เวลาผ่านไปวิลเลียมเขียนจดหมายมาหาครอบครัวมาเทนเป็นระยะระยะ บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของลูกสาวว่าอยู่สุขสบายดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆ แล้วก็รายงานความเป็นไปต่างๆนะครับ จะไปเที่ยวก็บอก จะไปไหนก็บอกทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวแปลกใจคือปีเตอร์เมฮิลคนรักเก่าของมาเรียยังคงส่งเงินมาให้มาเรียเป็นประจำ ทั้งที่ก็น่าจะรู้ว่าเจ้าตัวไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว วันหนึ่งโทมัสมาเทนพ่อของมาเรียเนี่ยเดินทางไปยังโรงนาแดง แล้วก็ใช้พลั่วขุดดินลงไปลึกเรื่อยๆ จนพบกับโครงร่างลูกสาว ไม่มีใครรู้ว่าทำไมพ่อของเธอจึงตัดสินใจไปขุดดินดื้อๆที่โรงนาแดง แต่ว่ามีเรื่องราวตำนานได้อธิบายเหตุการณ์นี้ไว้อยู่ แอนมาเทนแม่เลี้ยงของมาเรียได้ฝันร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าลูกเลี้ยงของเธอมาเข้าฝัน และทำท่านอนอยู่ใต้ดินของโรงนาแดงแห่งนั้น ข้อมูลบางแหล่งนะครับก็ระบุว่าวิญญาณของเธอเนี่ยมายืนชี้จุดที่ถูกฝังอยู่ซ้ำๆจนทำเอาพ่อของเธอเนี่ยต้องออกไปขุดดิน แล้วก็พบกับโครงร่างของลูกสาวที่โรงนาแดงแห่งนั้น ซึ่งพวกเขายืนยันว่าเป็นมาเรียจริงๆ จากผ้าเช็ดหน้าสีเขียวที่เธอมักจะนำติดตัวเวลาออกจากบ้าน และลักษณะเฉพาะบางอย่างเช่นในตำแหน่งฟันบางซี่ที่หายไป ซึ่งตรงกับลักษณะทางกายภาพของเธอในชีวิตจริง การชันสูตรศพก็ถูกจัดขึ้นที่โรงแรมคอกอินในหมู่บ้าน ต่อได้มีการประสานงานกับตำรวจ ซึ่งตามตัววิลเลียมเจอที่แบรนฟอร์ดขณะกำลังใช้ชีวิตกับภรรยาใหม่ชื่อแมรี่ เหตุที่ทางการตามตัวเขาได้นั้นก็มาจากประกาศหาคู่ที่วิลเลียมใส่รายละเอียดของตัวเองเอาไว้ และตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น และหนังสือพิมพ์ The Times ซึ่งเป็นที่นิยมทั่วประเทศ ทันทีที่ตำรวจไปถึงนะครับวิลเลียมก็ปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักกับมาเรีย แต่ว่าตำรวจก็พบหลักฐานบางอย่างที่ชี้ว่าเขาเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์กับมาเรียมาก่อนแน่ ซึ่งตรงนี้แอดไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร แต่ว่าข้อมูลบางแหล่งบอกเป็นจดหมาย ที่ทั้งคู่เคยส่งหากัน วิลเลียมถูกนำตัวกลับไปยังเมืองบิลลี่เซนต์เอ็ดมันเพื่อขึ้นศาลสูง เพื่อรับการพิจารณาคดีข้อหาคตกมาเรียมาเทน แอดไม่ขอลง detail นะครับว่าชั้นศาลมีการไต่สวนพิจารณาคดีกันอย่างไร แต่ผลเลยก็คือวิลเลียมถูกตั้งข้อหาไว้สูงถึง 10 กระทง และเขาก็ให้การในชั้นศาลนะครับว่ามาเรียเนี่ยคอตอตอเอง แต่ว่าท่านผู้พิพากษาและคณะลูกขุนเนี่ยนะครับคงจะเห็นอะไรบางอย่างจึงมีคำพิพากษาให้ประหารวิลเลียมคอเดอร์จากข้อหาคอตกและประจานณศาลากลางเมือง ผู้คนมากมายหลั่งไหลมาดูชมวินาทีประหารหนุ่มฟ็อกซี่เจ้าสำราญ หลังจากการประหารจบลงร่างของเขาก็ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลเวสต์ซัฟโฟล์กที่นั่นศัลยแพทย์จอร์จครีดได้นำหนังของเขานะครับมาเย็บเป็นปกหนังสือพิจารณาคดีโรงนาแดงที่เขียนโดย J. Curtis ณ ปัจจุบันหลักฐานร่วมสมัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้รวมถึงหนังสือบันทึกการพิจารณาคดีที่ว่ายังคงจะแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์มอยส์ฮอลล์เมืองบิลรีเซนต์เอ็ดมันด์ในมณฑลซัฟโฟล์กประเทศอังกฤษ